ข้อ 17 นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องหลักการนับเบื้องต้นนะฮะ เรามาอ่านโจทย์กันก่อนนะ เขาบอกว่าน้องหมูเด้งต้องการตั้งรหัสปลดล็อกนะ ปลดล็อกโทรศัพท์มือถือ เป็นรหัส 6 หลัก ประกอบด้วยตัวเลขที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับ โดยมีเลข 0 อยู่ 1 ตัวแน่ๆ แต่ไม่มีเลข 1 เลข 4 เลข 7 ข้อมูลนี้มีรหัสปลดล็อกที่เป็นไปได้ทั้งหมดกี่แบบ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวครูก๊อบเขียนกระจายความเข้าใจออกมาว่า ตัวเลขที่เราใช้เนี่ยมันในการตั้งรหัสมันจะมี 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนาะ ก็คือมีเลขอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับน้องๆ จาก 0 ถึง 9 เนี่ยเราจะมีอยู่ 10 ตัว ถูกไหม ทีนี้โจทย์บังคับว่าเอาเลข 0 แน่ๆ 1 ตัวนะครับ แต่ไม่เอาเลข 1 ไม่เอาเลข 1 ไม่เอาเลข 4 แล้วก็ไม่เอาเลข 7 สาเหตุคืออาจจะไปตรงกับวันเกิดของหมูเด้งและคนเดาได้ <laughs> ก็เลยไม่เอา 1 4 7 นะครับ ทีนี้มันจะเหลือเลขให้เราเลือกคืออะไรฮะ 2 3 5 6 8 9 เนาะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 เหลือเลขที่เป็นอิสระอยู่ 6 ตัว โอเคนะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะฮะ โจทย์ในลักษณะนี้มันเป็นโจทย์ที่มีขั้นมีตอนมี pattern จำไว้นะ มันไม่ใช่โจทย์ซีซัวคิดนะฮะ pattern ของเขาก็คือว่ามันจะประกอบไปด้วยขั้นตอนนะ มันจะประกอบไปด้วยขั้นตอนในการตั้งรหัสนะครับ ซึ่งครูก๊อบจะแบ่งเป็นขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 1 น้องๆต้องเลือกตัวเลขให้ได้ก่อนนะฮะ เลือกตัวเลขก่อน ซึ่งน้องๆเลือกใครมาแน่ๆ น้องๆเลือก0มาแน่ๆนะครับ 1 ตัว เขาต้องการรหัส 6 หลัก ฉะนั้นเราต้องเลือกตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวฮะ เลือกตัวเลข 6 ตัวนะ จากทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 6 ตัวจาก 7 ตัว อันนี้น้องๆต้องเลือกมาให้ได้นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบอธิบายอีกทีหนึ่ง ในขั้นที่ 2 นะครับ สังเกตว่าการเลือกตัวเลขลงมา มันจะยังมั่วอยู่นะ การเลือกตัวเลขตัวนี้มันจะยังมั่วๆ ไม่ได้จัดลำดับ ทีนี้ในการตั้งรหัสก็คือเอาเลขเหล่านี้มาเรียงลำดับ เพราะฉะนั้นในขั้นที่ 2 ครูก๊อบจะใช้คำว่าเรียงลำดับตัวเลขนะฮะ มันจะมีอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับ เรียงลำดับเลข 6 ตัว สรุปง่ายๆก็คือเลือกแล้วค่อยเรียง โอเคไหม เราต้องมีการเลือกแล้วก็เรียงลำดับตัวเลข อ่ะ ตอนนี้มาดูนะ ขั้นที่1เนี่ยในการเลือกคือยังไงฮะ เราจะต้องเลือกเลขทั้งหมด 6 ตัวตรงนี้ แต่มีแน่ๆแล้วครูก๊อบบังคับ อันนี้ลืมตาขึ้นมาแล้วหยิบเลข0แน่ๆ1เลข ดังนั้นครูก๊อบจะต้องหาเลขอีกกี่ตัวฮะ อีก 5 ตัวจากกี่ตัว เนี่ยมันก็คือเลือก นะฮะ5ตัว จากกี่ตัวครับ 2 3 5 6 8 9 ก็คือจาก 6 ตัว น้องๆจำวิธีเลือกได้ไหม เลือกตัวเลข 5 ตัวจาก 6 ตัวจำนวนวิธีในการเลือกหรือจัดหมู่ก็คืออะไรฮะ 6 เลือก 5 ถูกไหม อ่ะหรือบางคนคุ้นในหน้าตาแบบนี้ว่า 6 เลือก 5 จำได้ไหมฮะ ดังนั้นเราก็จะได้เลขมาแล้วทั้งหมดเนี่ย 6 ตัวแล้ว เพราะว่าเลข 0 มาตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็เลข 5 มาอีกตัวหนึ่ง นะเลข 0 เนี่ยบังคับเขาเรียกว่าบังคับมาแค่ 1 วิธี ส่วนเลขอีก 5 ตัวเราเลือกจาก 6 ตัวเราเลือกได้ 6 4 5 เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีในการเลือกเป็นเท่าไหร่ บางคนรู้แล้วบอกว่า 6 เลยก็ได้ หรือบางคนไม่รู้ก็แตกสูตรว่า NCR คืออะไร 6 fac หารด้วย 6 ลบ 5 factorial คูณกับ 5 factorial เนาะ นะฮะ แตกข้างบนออกมาเป็น 6 คูณกับ 5 fac นะครับ ส่วนข้างล่างก็คือ 1 fac คูณกับ 5 fac ก็ตัด 5 fac ตัด 1 fac เท่ากัน 1 ผลลัพธ์คือ 6 นะครับ แสดงว่าน้องๆจะมีวิธีการเลือกตัวเลขออกมาก่อน โดยยังไม่จัดลำดับ นะเลือกออกมาก่อนมันจะได้ 6 วิธี ทันไหมฮะ มันอาจจะเป็น 2 3 5 8 9 แล้วก็ 0 มันอาจจะเป็น 3 5 6 8 9 แล้วก็ 0 อาจจะทิ้งใครไว้ตัวหนึ่งไม่รู้นะ แต่ในวิธีการทั้งหมดมันจะเลือกได้ 6 แบบ พอเข้าใจไหมฮะ อ่ะ ตรงนี้คือเราจะเลือกมาแล้ว ถัดมา เราจะต้องทำขั้นที่ 2 คือการเรียงลำดับนะครับ พอเราเลือกมาแล้วเราได้ 6 วิธีแล้วนะจำนวนวิธีในการเลือกคือ 6 วิธี ขั้นที่ 2 ก็คือให้น้องๆเอาเลขเหล่านี้มาจัดลำดับเพื่อสร้างรหัสผ่าน มาดูวิธีการจัดลำดับกันนะครับ วิธีการจัดลำดับก็คือครูก๊อบจะตั้งขึ้นมาว่าตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ซึ่งเรามีเลขอยู่ทั้งหมด 6 ตัว เหมือนกับเราเอาเลข 6 ตัวนั้นน่ะมาเรียงเป็นแนวเส้นตรง ดังนั้นตำแหน่งที่1เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเลขตรงนี้มาใส่ได้ อย่างอิสระเลยคือ 6 วิธีถูกไหม ทันไหมเรามีเลข 6 ตัวเราเลือกตัวแรกอ่ะเราเลือกได้ 6 วิธี แต่เมื่อเลือกไปแล้ว มันจะเหลือแค่ 5 ตัว ใช่ไหมครับ ดังนั้นในตำแหน่งที่ 2 น้องๆจะเลือกมาได้แค่ 5 ตัว ในตำแหน่งที่ 3 ก็จะเหลือแค่ 4 ตัวให้เลือกใช้ได้ เหลือ 3 ตัวที่เลือกใช้ได้ เหลือ 2 ตัวแล้วก็เหลือตัวเดียว ดังนั้นจำนวนวิธีในการเรียงลำดับ อันนี้คือการเรียงตัวเลขนะ ฮะ การเรียงตัวเลขสลับไปสลับมา มันจะได้ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 หรือเราเรียกสั้นๆว่า 6 factorial นั่นเองทันไหม ดังนั้นจำนวนวิธีในการเรียงเนี่ยมันจะเท่ากับ6 fact นั่นสรุปว่าขั้นตอนที่ 1 น้องๆเลือกได้ 6 วิธี นะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 น้องๆเลือกได้6 fact วิธี เมื่อเรากำหนดขั้นตอนแล้ว เราให้การหาจำนวนวิธีสรุปนะฮะจำนวนวิธีการตั้งรหัส จำนวนวิธีการตั้งรหัสหรือว่าการจัดตำแหน่งต่างๆเนี่ย ให้เอาขั้นตอนทั้งสองมาทำอะไรกัน คูณกัน นะก็เลยเป็น6คูณ6 fact วิธี เสร็จแล้วทันไหมครับ ไม่ต้องคิดเลข เพราะว่า choice ในข้อนี้เขาให้ติด factorial ไว้ก็คือ6คูณ6 fact วิธี นั่นคือ choice ที่1นะครับ จริงๆแล้วข้อนี้ถามว่าง่ายไหม ง่ายสำหรับหลายๆคน ทำแป๊บเดียวสั้นกว่าที่ครูก๊อบอธิบายเยอะ แต่พอไปเจอโจทย์ใหม่ ก็เริ่มงมกันมาอีกนะครับ เข้าไปงมเข้าไปลองผิดลองถูก ดังนั้นสิ่งที่ครูก๊อบอยากให้น้องๆได้ไปเนี่ยก็คืออะไรรู้ไหม หลักการทำโจทย์ มันจะมีการเลือกกับการเรียงแบ่งให้ดีๆ แล้วโจทย์ประเภทนี้ออกแทบทุกปีนะครับ มันคือโจทย์แบบไหน มันคือโจทย์จัดคนเข้าห้องพักเคยเจอไหม มีอาจารย์ 3 คนนักเรียน 6 คนจัดเข้าห้องพักที่มี 3 ห้องอะไรประมาณนี้ ดังนั้นมันจะต้องมีการเลือกคนเพื่อจัดหมู่ก่อน ขั้นที่ 1 คือจัดหมู่ ขั้นที่ 2 คือเอาแต่ละหมู่ไปเรียงสลับเข้าห้องพัก เข้าใจไหมฮะ นี่ก็เหมือนกัน นะฮะ step ของมันก็คือเลือกหรือจัดหมู่ก่อนนะฮะ แล้วขั้นที่ 2 ก็คือเรียงลำดับ เห็นไหมครูก็พยายามทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนว่าขั้นที่ 1 ต้องเลือกออกมาว่า วิธีการที่จะคัดตัวเลขมีกี่วิธี ขั้นที่ 2 ตัวเลขที่คัดมาแล้วเอามาเรียงกันได้กี่แบบ นะฮะนี่คือหลักการของเขานะ เป็นไปตามตำรา อย่าลืมว่าวิชาคณิตศาสตร์มันเป็น pattern มันมีกระบวนการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องๆต้องเรียนรู้คือกระบวนการนะครับว่ามันมี process ยังไง ไม่ใช่ว่าได้คำตอบแล้วก็เลิกไปสนใจอย่างอื่นเลย เวลาได้คำตอบแล้ว ให้สนใจวิธีการหาคำตอบแบบนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยตัวเองนะครับ ลองฝึกฝนดูนะ ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ถือว่าแจกคะแนนแล้วกันนะครับ ข้อนี้ข้อที่ 17 โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจฝึกฝนขอให้ทำคะแนนได้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไป ข้อนี้จบแล้ว สวัสดีครับ